สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสจะเข้าครัวทำอาหาร แกงหน่อไม้ลาวทุกคนนะ ใส่หน่อไม้ยะนางแม่โทมัสอยากกินนะทุกคนเห็นเพื่อนๆเขากินกันนะในในในช่อง YouTube นะทุกคนนะเขาแกงแม่โทมัสก็อยากกิน แต่ทีนี้ว่าแม่โทมัสไม่มีไม่มีเห็ดนะทุกคน แม่โทมัสก็จะไม่ใส่นะทุกคน แม่โทมัสมีฟักทอง แม่โทมัสก็จะใส่ฟักทอง แล้วแม่โทมัสก็จะใส่ใบเชียวพูนะ ใบอีเลิศอะเนาะ ไม่มีใบโหระพาแม่โทมัสก็จะไม่ใส่นะทุกคน ไม่มีใบแมงลักนะแม่โทมัสไม่ใส่นะทุกคนทำสไตล์แม่โทมัสที่แม่โทมัสมีหาวัตถุได้นะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสจะเปิดดูซิว่าข้างในมันเป็นแบบว่าน้ำยะนางจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่โทมัสจะมาแกงนะทุกคน แกงใส่ปลาร้านะทุกคน วันนี้ยอมยอมเหม็นนะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลาแม่โทมัสไม่ใส่ชูรสนะทุกคน แล้วก็จะใส่แม่โทมัสไม่ได้ใส่ข้าวนะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเรานี่จะตำข้าวนะทุกคน แช่น้ำแต่แม่โทมัสไม่นะ แม่โทมัสจะใส่แป้งเนี่ยทุกคนนะ แป้งทำขนมลงไปนะ ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนนะ โอเคนะ เดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวทำแล้วก็มาดูว่าหน้าตาเวลาแม่โทมัสทำเสร็จออกมาจะน่ากินไหม แกงลาวอีสานในต่างแดนที่แม่โทมัสทำนะทุกคนนะ เราอยู่ต่างแดนเราหาวัตถุได้แค่นี้เราก็ทำแค่นี้นะ แม่โทมัสไม่ได้ซื้อเห็ดมาไว้นะทุกคนเห็ดกระป๋องแม่โทมัสก็เลยไม่ได้ใส่โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่โทมัสจะมาแกงลงหม้อเนี่ยทุกคนนะ จะประมาณนี้เลยอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะเอามาลงเนี่ยนะทุกคนนะนะแล้วแม่โทมัสก็จะทำโอเคนะเพื่อนๆ ขอตัวทำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูหน้าตากับแม่โทมัสนะว่าน่ากินแค่ไหนนะแกงแกงหน่อไม้ลาวนะเย่นางน้ำเย่นาง ใส่ฟักทองนะทุกคน โทมัสก็จะใส่นี่ด้วยนะทุกคน ปกตินี่บ้านเราจะไม่ใส่นะทุกคนจะใส่แบบลูกโดด ทีนี้ว่าแม่โทมัสจะเอามาใส่นะ เพราะว่าผักแม่โทมัสไม่มีนะทุกคน แม่โทมัสก็จะเอาพริกหยวกเนี่ยใส่ลงไปโอเคนะคะ เดี๋ยวมามาดูแกงหน่อไม้แม่โทมัสหาผักไม่มีนะวัตถุ เนี่ยใบเลิศนะใบเนี่ยก็ได้แค่อย่างนี้นะทุกคนแม่โทมัสไปซื้อมาจากร้านเวียดนาม มันจะเน่ามั่งนะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็จะไม่กินนะทุกคนนะ ไปเก็บมาจากรั้วจากสวน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยบ้านเราคงจะทิ้งนะทุกคน แต่แม่โทมัสอยู่ที่เยอรมันทิ้งไม่ได้นะทุกคน ก็ต้องเอามาใส่หม้อนะทุกคนนะ จะมาเลือกเอาทุกคนนะ โอเคนะ เดี๋ยวแม่โทมัสขอแกงนะทุกคน หั่นแม่โทมัสก็จะลงหม้อนะพริกนี้แม่โทมัสว่าจะซื้อมาทำพริกอ่องนะทุกคนนะพริกอ่องไอ้นี่ว่าแม่โทมัสไม่ทำนะแบ่งมาใส่ แบ่งมาใส่หม้อเนี่ย เนี่ย โทมัสก็จะเด็ดใบ ชะพูลงนะทุกคน <laughs> ดำนะทุกคนเนี่ยนะอยู่อยู่ที่เยอรมันนะทุกคนผักสดๆจากต้นจากสวนก็ไม่ได้กินนะทุกคนต้องต้องซื้อมาอย่างเงี้ยนะทุกคนนะได้อย่างนี้ก็ต้องเอาอย่างนี้เพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเราจะได้กินแบบอุ้ยสดๆเหมือนเมืองไทยนะทุกคน ใครอยู่เมืองไทยน่ะ มีที่ดินก็ปลูกไว้นะเพื่อนๆอันนี้คือ คือต้านทานได้หลายโรคนะทุกคนเนี่ย ปลูกเลยอ่ะทุกคนใส่กระถางเนาะ ไม่สายนะทุกคน อันนี้มัน อย่างนี้แม่โทมัสก็จะไม่เอานะทุกคน ขึ้นหน้าหนาวนะเพื่อนๆเนี่ย ดูแม่โทมัสนะทุกคนเป็นตัวอย่าง จะกินอะไรเราก็ต้องอย่างนี้นะทุกคนนะ หน่อไม้เราอยู่ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจากสวนเลยทุกคนนะจากไปขุดเลยค่ะจากต้นนะมาต้มมาแกง ใบ ใบเนี่ยก็ไปหา เด็ดเอาเลยจากรั้วจากสวนชะอมแม่โทมัสไม่มีก็ไม่ใส่นะเพื่อนๆแล้วแม่โทมัสก็จะใส่ลูกโดดนะนะ พริก เพิ่มสีสันนะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูตอนสุกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ใส่ลูกโดดลงไปแม่โทมัสก็จะคนนะทุกคน รู้สึกว่ามันจะเป็น หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแกงหน่อไม้ลาวแล้วนะทุกคน แต่น้ำเยอะนางมันจะสีสันมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเขียวเหมือนเราคั้นนะทุกคนเนาะเพราะเข้ามาอย่างนี้นะ มาอย่างนี้ก็กินอย่างนี้เพื่อนๆนะไม่เป็นไรเราอยู่ที่นี่เรา หาได้แค่นี้กินแค่นี้เดี๋ยวรอกลับเมืองไทยก็ไปกินแบบที่เมืองไทยนะทุกคนซื้อเลยตามตลาดจะกินอะไร นี่แม่โทมัสก็ จะเติมน้ำปลานะเพื่อนๆน้ำปลา อันนี้แม่โทมัสก็ จะเติม น้ำปลาร้าหน่อยนึงนะทุกคนนะวันนี้ยอมนะทุกคน ยอม ป๋าเขา คงจะไม่ว่านะทุกคนกลิ่นแรง ใส่หน่อยๆนะทุกคน แม่โทมัสคือ ปลาร้าแม่โทมัสก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะเพื่อนๆจะแกงนะทุกคน เอาแค่พอได้ได้กลิ่นปลาร้านะทุกคนรสชาติของปลาร้า กาก ปลาร้านะทุกคน อ่าไม่ได้ทำแบบว่าข้าวนะทุกคนเอาไปแช่น้ำแล้วตำใส่ครกอย่างเงี้ยแล้วเอามาลงในหม้อแม่โทมัสใช้เป็นแป้งอย่างเงี้ยทุกคนนะ มันใช้แทนได้เหมือนกันนะทุกคน แม่โทมัสก็จะเอามาใส่ผสมกับน้ำแล้วแม่โทมัสก็จะเอามาลงหม้อเนี่ยทุกคนนะ มันจะเหมือนกับ คล้ายๆกับเราตำข้าวลงไปเลยนะทุกคนนะ อันนี้แม่โทมัสเห็นเพื่อนลาวนะทุกคนคนลาวที่มาอยู่เยอรมันน่ะเขาแกงนะแม่โทมัสเลยเอาตัวอย่างเขาบอกว่าไม่ต้องเอาข้าวไปแช่น้ำแล้วมาตำเหมือนเมืองไทย เขาบอกว่าเอาแป้งอย่างเงี้ยมันอร่อยกว่าเอาแม่โทมัสตามมาทุกคน ตามสไตล์แม่โทมัส เนี่ย ใส่ลงไปอันนี้คือแกงหน่อไม้แม่โทมัสนะทุกคน ปกติเราใส่เราใส่หมูสามชั้นก็ได้นะทุกคนหรือว่าไม่ก็ ทำเป็นคล้ายๆสไตล์ อ่าเนี่ยนะทุกคนนะมันจะคล้ายๆกับสไตล์เราประมาณว่าหมกหน่อไม้เลยนะทุกคนนะมันจะใส่เนื้อปลาได้เนื้อหมูได้แต่นี่แม่โทมัสไม่เอานะทุกคนนะ อันนี้กินแค่ผักนะเพื่อนๆ อืม เป็นยังไงบ้างนะทุกคน แกงลาวแกงหน่อไม้แม่โทมัสนะทุกคน สไตล์แม่โทมัสอยู่เยอรมันนะทุกคน เราหากินได้แค่นี้ก็เลิศหรูแล้วนะเพื่อนๆโอเคนะเดี๋ยวแม่โทมัสขอตักใส่จานแล้วก็เสิร์ฟแม่โทมัสจะกินนะทุกคน แกงหน่อไม้ย่านางลาวอีสานของแม่โทมัสนะทุกคนอันนี้แกงหน่อไม้ลาวนะทุกคนน้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอร่อยมากทุกคนแม่โทมัสชิมแล้วรสชาติกลมกล่อมใช้ได้อะ ด้านนี้ก็คือ แม่โทมัสทำของพ่อโทมัสต่างหากนะทุกคน ซุปฟักทองค่ะทุกคนนะซุปคือบิด ให้พ่อโทมัสกับโทมัสนะเดี๋ยวแม่โทมัสก็จะกินด้วยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แกงบวชฟักทองนะเพื่อนๆอันนี้คือซุปฟักทองนะ ของของคนเยอรมันก็จะกินนะทุกคน วันนี้วัน วันนี้แม่โทมัสก็ทำนะอาหารอุ่นๆนะให้ให้พ่อโทมัสซุปฟักทองนะเดี๋ยวแม่โทมัสก็จะเสิร์ฟเดี๋ยวแม่โทมัสก็จะชิมด้วยนะทุกคนนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสขอตักอาหารใส่จานแล้วแม่โทมัสก็จะนั่งกินนะทุกคนทักทายเพื่อนๆตอนนี้แม่โทมัสก็แกงเสร็จแล้วนะแม่โทมัสก็จะตักแล้วแม่โทมัสก็จะกินนะทุกคน ให้เพื่อนๆดู แกงหน่อไม้แม่โทมัส ซุปฟักทองนะทุกคน แม่โทมัสทำให้พ่อโทมัสกับโทมัสนะแม่โทมัสก็จะกินด้วยวันนี้ โอเคนะทุกคนแม่โทมัสขอตัว ไปกินก่อนนะทุกคน มาค่ะเพื่อนๆแม่โทมัส เนี่ยทุกคน ที่แม่โทมัสแกงน่ะกินกับแม่โทมัสนะ แกงหน่อไม้ลาวอีสานนะน่ากินไหมกินกับข้าวสวยนะทุกคน อันนี้ก็ซุปซุปคือบิด คือบิดนี่คือฟักทองนะ ซุปบักอึนะทุกคนนะ อ่า แม่เขาชิมด้วยอากาศหนาวแล้วทุกคน อืม อร่อยอร่อยเพื่อนๆ อืม อืมอร่อยมากเลยทุกคน แม่โทมัสก็ จะกินด้วยนะทุกคน วันนี้แม่โทมัสจะเป็นแบบว่า เงือกงักๆนะทุกคนนะมันจะเป็นแบบว่าสั้นๆนะทุกคนแม่โทมัสแบบว่า หิวเข่านะทุกคนนะขออภัยนะแม่โทมัสเป็นแบบเงือกงักๆนะทุกคน นะ แกงเองกินเองนะทุกคนในต่างแดนสไตล์แม่โทมัสแกงแกงหน่อไม้ลาวเพื่อนๆ แม่โทมัสไม่ได้ตำข้าวนะทุกคนใส่ นะบางคนก็จะแช่แล้วก็ตำนะทุกคนแล้วก็เอาลงหม้อนี่แม่โทมัสทำเหมือนกับเพื่อนลาวแม่โทมัสนะคนลาวแม่โทมัสมีเพื่อนคนลาวนะทุกคน เขาแกงหน่อไม้ลาวเนี่ยทุกคนนะ แกงให้แม่โทมัสชิมเขาบอกว่าใส่เนี่ยแม่โทมัสก็ว่าอร่อย ใส่แป้งคล้ายๆกับคนเวียดนามอ่ะทุกคนทำอะไรก็จะใส่แป้งพวกเนี้ย นะอร่อยมากเพื่อนๆเนี่ย แกงแม่โทมัสชิมก่อนนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสจะเสิร์ฟซุปให้พ่อโทมัส อืม อร่อยมาก ใส่ฟักทองนะทุกคน ฟักทองเนี่ยมันก็มันอยู่นะแต่ว่าสู้ของไทยบ้านเราไม่ได้เพื่อนๆนะ ซื้อมานึ่งใส่ปลาจะมาต้มอะไรทำนะเพื่อนๆเนี่ย อาหารเมนูอย่างเงี้ย กินผักเยอะๆเพื่อสุขภาพ อืม อร่อยอร่อย เอาลูกโดดหน่อยไหมพริกอ่ะ ลูกโดด อร่อยนะทุกคนขนาดไม่มีใบแมงลักนะทุกคน ไม่มีใบอีตูเหล้ากับแสบนะเพื่อนๆไม่มีใบแมงลัก ใส่ถ้ามีจะขนาดไหนเพื่อนๆนะ แล้วก็ไม่มีเห็ดก็ไม่ใส่ วัตถุดิบตามตามที่แม่โทมัสหาได้เลยนะทุกคน นะที่แม่โทมัสซื้อมาเก็บไว้นะ อันนี้ใบชะพูนะกว่าแม่โทมัสจะได้นี่ ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะทุกคนบังเอิญไปร้านเอเชียอย่างเงี้ย แม่โทมัสก็ซื้อมา เก็บไว้ ไม่เก็บไว้ทุกคน เอาไว้แกง เดี๋ยววันไหนแม่โทมัสจะทำเมนูหมดหมกหน่อไม้นะทุกคนเนาะใส่ปลาใส่หมูสามชั้นอย่างเงี้ย แต่แม่โทมัสไม่ค่อย ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะหมูสามชั้นอะ หมกใส่ปลาแล้วกัน ถ้ากินแต่อาหารฝรั่งนะทุกคนมันเลี่ยนนะเพื่อนๆท้องเรามันก็จะหิวนะทุกคนถ้ากินอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ท้องเป็นอาทิตย์นะทุกคนมันก็จะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ อืม อืมต้องมีกินปลาร้ากันเพื่อนกินปลาร้ากินน้ำปลาแบบมันถึงจะอยู่ได้ แม่ของมันนะ ถ้าไม่มีอ่ะไม่ได้หรอกเพื่อน มันก็จะไหลเลยทีนี้กินอ่ะ แม่เขามากินคำสุดท้ายเพื่อนๆแม่เขามาจะปิดคลิปแล้วก็แม่เขามาก็ จะเอาซุปฟักทองให้พ่อโทมัส เขารอนะทุกคน แล้วเขาด่าแม่โทมัส อือฮึ อันนี้แม่โทมัสก็กินต่อ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆนะ แม่โทมัสก็คลิปนี้แม่โทมัส ไม่มีอะไรนะทุกคนนะแกงหน่อไม้ลาวอีสานแม่โทมัสแล้วก็ซุป ซุปเนี่ยทุกคน ซุปฟักทอง เดี๋ยวแม่โทมัสกินต่ออร่อยมากนะทุกคนนะใส่ครีมลงไป ปกติแม่โทมัสจะบดนะใช้เครื่องบดแต่นี่พ่อโทมัสเขาไม่เอาแบบบดนะทุกคน เขาบอกต้องการเป็นเนื้อฟักทองอย่างเงี้ย นะสุก โอเคนะคะเพื่อนๆแม่โทมัสขอบคุณนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาทักทายแม่โทมัสในคลิปวิดีโอของแม่โทมัสแวะเข้ามาดูมาชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัส ฝากเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยนะคะช่องเล็กๆของแม่โทมัสค่ะช่อง Phannee แม่โทมัส Family เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ